มาแล้วเหรอ รีบนั่งเถอะ
เชิญค่ะ ยืนนิ่งทำไม นั่งสิ
นั่งสิ
เฮ้ยนั่งนั่งนั่ง เออพี่ผมช่วยเอง มาดื่มน้ำ
เอ่อขอบคุณทุกคนที่มาดูการแข่งของฉัน ได้ยินว่าอยากได้ลายเซ็นกันเหรอ
โอ้โอ้
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
รบกวนช่วยเซ็นบนเสื้อผมและเขียนด้วยว่าโจโจหล่อที่สุด
โจโจมียางอายหน่อยสิ
เฮ้ยได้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  เฮ้ยผมเอาด้วยผมเอาด้วยเขียนให้ว่าหล่อกว่าโจโจเย้ย
ผมผมผมเขียนเขียนว่าหล่อกว่าหลิวเออร์แล้วก็โจโจ
อย่าบีบคั้นฉันนะ สรุปใครหล่อสุด จัดการเองเลย โจโจหล่อที่สุดเหลียงเฉิน
แก้วรุ่นพี่รุ่นพี่มามา
หล่อกว่าโจโจเหลียงเฉิน
อืม กินต่อเลยกินต่อเลย มาพี่เคอเคอกินกินกิน
หล่อกว่าหลิวเอ้อกับโจโจเหลียงเฉิน หล่อที่สุดในทีมเหลียงเฉิน
กินเนื้อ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 
พวกนายหนาวหรือเปล่าอ่ะจะเพิ่มอุณหภูมิแอร์หน่อยไหม
ไม่หนาวหรอก
ไม่หนาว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 
ของฉัน
ของฉัน
ของ
เอามาดิเอามาดิ
นี่นี่
ของฉัน
อย่าแย่งสิ
อย่าแย่งสิ
ได้ไงเนี่ย
เหลือหน่อย เหลือหน่อยเหลือหน่อยเหลือหน่อย
อยากกินอะไรอีกไหมผมลวกให้
ที่จริงกินเยอะขนาดนี้ไม่ไหวหรอกปกติไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์จะกินผักมากกว่า
พี่เฉินจริงจังหรือเปล่าเนี่ย
กินข้าวพูดให้มันน้อยๆหน่อย
แต่ปกติพี่มักจะ
นี่พวกเรามาถ่ายรูปหมู่กันดีไหม
เออดีดีเลยดีเลยรูปหมู่รูปหมู่
ดีเลยดีเลย
ไปไปไป ขอถ่ายกับคุณรูปหนึ่งก่อนได้ไหม
ถ่ายด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือ
ถ่าย
ไม่ต้องไม่ต้องไปถ่ายรูปให้เราหน่อยสิขอบคุณนะ
ชิดๆหน่อย
อย่าเบียดสิเฮ้ย
สามสองหนึ่ง
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
ไอชี